สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาที่ 핀스커피 นะคะ ขนมปังคือมีให้เลือกเยอะมากนะ เยอะจนเลือกไม่ถูกนะคะ แบบเยอะจริงนะ อากาศก็ดีสุดๆนะคะ บรรยากาศในร้านคือมุมถ่ายรูปแบบเยอะมากนะคะ ที่จริงมีชั้นบนด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณนอกร้านนะคะ ก็จะเป็นพิงคือมยูลลี่นะ ก็คือหญ้าสีชมพูนั่นเองนะคะ ถ่ายจากข้างบนก็คือไม่ได้ดูสวยเท่าไหร่นะคะ แต่พอลงมาข้างล่างนะ คือแบบสวยมากนะ สวยเหมือนเหมือนเหมือนแบบภาพวาดเลยนะทุกคนนะ จริงๆฮานึงก็ไม่เคยได้ไปเที่ยวที่มันแบบสวนหญ้าที่แบบใหญ่ขนาดนี้นะคะ ปกติจะไปคาเฟ่เล็กๆใกล้บ้านนะคะ แต่ที่นี่แบบสวยมากนะคะ พอดีว่าพี่ๆคนไทยที่รู้จักกันนะคะ ว่างก็เลยนัดกันไปกินกาแฟนะคะ ก็ไปถ่ายรูปสวยๆด้วยนะ อันนี้คือมาตอนที่แบบคนยังไม่เยอะนะคะ น่าจะมาสิบคนแรกได้นะคะ ก็คือคนยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ใช้เวลาในการถ่ายรูปสามชั่วโมงนะทุกคนนะ แต่ก็ถ่ายไม่หมดนะคะเจอบรรยากาศสวยๆ
เดี๋ยวถ้าไป
เดี๋ยวเก็บมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย